มาเด้อจ้าวันนี้กินข้าว กินกินข้าวมันเป็นข้าวธัญพืชเด้อจ้า วันนี้วันพุธเรามากินธัญพืชกันนะคะเป็นวันเกิดของนางมันจะมีถั่วแดงจ้ะถั่วแดงถั่วดำถั่วเหลือง แล้วก็ถั่วลิสง พวกลูกเดือย แล้วก็น้ำที่ต้มถั่วเอามาเป็นนมถั่ว ใส่น้ำตาลไปนิดนึง ถ้าว่าใส่น้ำตาลมันมันก็จะรสชาติอีกแบบนึง ถ้าใส่น้ำตาลไปนิดนึงก็จะแซ่บ อร่อย เวลาใส่ถั่วเข้าไปมันจะ ต้องเคี้ยวช้าๆหน่อยมันกลืน เพราะว่า ถั่วมันจะแข็งๆมาจ้ะ มันกับกล้วย กล้วยน้ำว้า อันนี้จะรสชาติจืดๆหน่อย กินกับกล้วยหวานๆก็จะ ล่งโต รักเพื่อนทุกคนนะคะมาทักกันทุกวันค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็กดติดตามให้หน่อยนะคะอยากมีเพื่อนค่ะเลิฟๆ